สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะครับ หรือว่า Google Form นะครับ มีคน สอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยจะต้องสอน ให้เลยในวันนี้นะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับให้เรา ไปที่ Google Chrome นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ ไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ google.com นะครับ พิมพ์ขึ้นมา ก่อนที่เราจะสร้างแบบสอบถามออนไลน์หรือว่า Google Form เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีอีเมลนะครับที่เป็นของ Gmail นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปสมัครก่อนนะครับ เพราะเราจะใช้ อีเมลตัวนี้ในการ ทำตามขั้นตอนต่างๆนะครับ สร้างแบบสอบถามออนไลน์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ท่านคลิกไปที่ เว็บไซต์ของ google.com เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลงชื่อเข้าใช้ระบบได้เลยนะครับ คลิก นะฮะแล้วก็นะครับใส่ password ลงไปนะครับ ก็เข้าสู่ กล่องจดหมาย Gmail ธรรมดานี่แหละนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ แอปของ Google ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆหลายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏแอปของ Google ต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้ตอนนี้ก็คือ Drive ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ Drive นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้สร้างฟอร์มอะไรต่างๆนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น ว่างๆเปล่านะครับ อันนี้ผมสร้างแบบสอบถามมาเยอะแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาคลิกที่ New นะครับ New แล้วก็ไปที่ More นะครับ แล้วก็ไปที่ Google Form นะครับ ชี้ไปที่ลูกศรข้างหลังนี้ครับ ก็ไปที่ Blank Form นะครับ คลิกเลยนะครับ หลังจากที่ เราได้ Blank Form ขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าจออย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมารู้จักตรงนี้ก่อน ตรงนี้ Untitled Form ก็คือว่าเราจะสร้างหัวข้อแบบสอบถามอะไรนะครับ ในตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างการสร้างแบบสอบถามสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ แบบสอบถาม แหล่ง ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้คือหัวข้อนะครับของแบบสอบถามนะครับ สำหรับ ส่วนต่อไปก็คือเป็นคำถามนะครับ untitled question นะครับ เราจะถามว่าอย่างไรก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับก่อนอื่นเราต้อง ทราบชื่อก่อนนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อนะครับ แล้วเราก็เลือก ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ ชื่อนามสกุล ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้นะครับเป็นแบบไหนนะครับ เป็น short answer paragraph multi choice checkbox drop down นะครับ linear scale นะครับ multiple choice grid นะครับ checkbox grid นะครับ แล้วแต่เราจะให้ เขาตอบคำถามเป็นแบบไหนนะครับ ในที่นี้นะครับ ชื่อสกุลเนี่ยชื่อนามสกุลเนี่ยต้องเป็น short answer นะครับ เป็นแบบสั้นๆนะครับ ก็เลือกตรงนี้ นะครับ ในหัวข้อต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะสร้าง หัวข้อสอบถามข้อต่อไปเนี่ยนะครับสมมติว่าไอ้นี่ข้อ1เป็น 1เป็นแบบชื่อสกุลแล้วกันนะครับ ที่2เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ duplicate ก็คือทำซ้ำก็คือ copy ตัวนี้แหละนะครับ สร้างใหม่เลยนะครับปั๊บ คลิกไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็น2นะครับนามสกุลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสร้างว่าเพศนะครับ ถามว่า ท่านเป็นเพศไหนนะครับ Google Form ฉลาดมากเลยฮะขึ้นเลยนะครับ ให้เราเลือกว่าเป็น multiple choice นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็เป็นเพศชายนะครับ ถ้าเราจะคลิก add position ก็คือ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเป็น หญิงนะครับ เราให้เลือก2 choice นะครับ เลือก2 choice เลือก2 choice นะครับ ครั้งต่อไปนะครับเรื่องเพศเรียบร้อยแล้วก็เริ่มคำถามของเราเลยนะครับข้อที่ 3 ก็เป็น นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ที่ท่าน ต้องการ ไป ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ท่าน ต้องการไปนะครับ เราจะถามว่าภาคไหนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เอาเลยภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือ นะครับ อันนี้เป็น ภาคกลางนะครับ ภาค ตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ภาคใต้ ครับ เราให้เลือกนะครับ แล้วก็ผมจะสร้างอีกคำถามหนึ่งนะครับ ข้อ 4 ก็คือนะครับ สถานที่ ท่องเที่ยว ที่ ท่าน ชื่นชอบ นะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคลิกที่ลูกศรตรงนี้เป็น Short Answer นะครับ สมมติว่าเราตั้งคำถาม 4 ข้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาดู ตรงนี้นะครับที่เป็นรูป ดวงตาตรงนี้นะเขาเรียก Preview นะครับถ้าสมมติว่าเราส่งลิงก์ตัวนี้ให้คนตอบแบบสอบถามแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็คลิกนี้ตรงนี้ดูได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเวลา เราส่งแบบสอบถามไปนี่นะครับ คนเขาก็จะเห็นแบบสอบถามตามที่เรา ปรากฏที่หน้าจอนะครับ ถ้าเราอยากจะกลับไปที่เดิมอยากไปแก้ไขนะครับก็คลิกไปที่ edit this form นะตรงที่เป็น ดินสอตรงนี้นะครับคลิก เราก็จะกลับเข้าไปแก้ไขเหมือนเดิมนะครับปรับแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับนี่ผมจะสร้างแบบง่ายๆก่อนนะครับยังไม่ต้องลงรูปอะไรต่างๆนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ แบบสอบถามเราเรียบร้อยละนะครับเราก็นะครับคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับคลิกตรงที่ Untitled Form ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น หัวข้อเดียวกับที่ เราตั้งแบบสอบถามตรงนี้นะครับหรือว่าจะตั้งชื่อเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่เราจะตั้งให้เหมือนกันนะครับเหมือนกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการนำไปใช้นั้นนะครับก็คือการ ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนๆนะครับเพื่อตอบแบบสอบถามเนี่ยทำยังไงนะครับ ทำยังไงก็คือเราก็ไปที่ Send นี่เลยนะครับเมนู Send คลิกเสร็จ นะฮะคลิกเสร็จถ้าเรามีเมลเพื่อนเราก็จะใส่เมลไปแล้วก็ส่ง Send ได้เลยนะครับส่งหัวข้อข้อความก็ส่ง Send ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะเอาลิงก์นะครับไปวางไว้ใน LINE หรือว่าไปวางใน Facebook อะไรก็แล้วแต่เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายลูกโซ่หรือว่าลิงก์ตรงนี้นะครับคลิกปุ๊บเสร็จนะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้แหละครับที่เราจะนำไปวางใน LINE ในอะไรต่างๆนะแล้วก็ คลิก Copy เลยครับ Copy เสร็จแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็ไปเข้า LINE นะครับ ไปเข้า LINE แล้วก็ไปวางใน LINE ได้เลยนะครับ สมมติว่า เข้า LINE แล้วก็ไปวางใน LINE ของเพื่อนเลยให้เพื่อนเปิดมาก็ตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างแบบฟอร์มแบบสอบถามง่ายๆนะครับ สำหรับ ถ้าเราต้องการถ้าเขาสอบถามมาแล้วเนี่ยนะครับ ตอบแบบสอบถามเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมาดูผลได้ตรงไหนก็ตรงนี้นะครับ ล็อกอินเข้า Gmail เหมือนเดิมนะครับ เข้าตามขั้นตอนที่ผมแนะนำตั้งแต่แรก จนปรากฏหน้าจอแบบนี้แล้วเข้ามาที่ response ตรงนี้นะครับ response ตรงนี้นะครับ ศูนย์ response ก็คือยังไม่มีคนตอบนะครับ ถ้ามีคนตอบมันก็จะบอกว่า 4 5 6 7 8 9 10 ก็ปรากฏตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะดูแบบเป็นชีตหรือว่าเป็นแบบ Excel นะครับเราก็ คลิกตรงที่ create spreadsheet ตรงนี้นะครับ ในครั้งแรกเนี่ยนะครับปุ๊บมันจะขึ้นแบบว่า ให้เราสร้าง spreadsheet ชื่อนี้ใช่ไหมนะครับ เราก็บอกว่าใช่แล้วนะครับ create ไปเลยปุ๊บ นะรอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอนะครับเป็น Excel อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะบอกว่า ใครตอบเวลาเท่าไหร่ ชื่ออะไร เพศอะไร แล้วก็เขาเลือกสถานที่ท่องเที่ยว ภาคไหน แล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวที่เขาชอบเนี่ยนะชอบไปที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็จะเรียงลำดับมาเนี่ยครับ1 2 3กี่คนเขาตอบกี่คน มันก็จะสรุปตรงนี้นะครับ ว่าแล้วก็สร้างจากจำนวนได้เลยนะครับ จ้างจำนวนได้เลยนะครับ เราก็ ปิดนะปิดไปตรงนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ครับ ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นในการสร้างแบบสอบถามออนไลน์ ง่ายๆนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีคลิปที่ปรับแต่งนะครับ ที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ก็จะได้นำมาเสนอในครั้งต่อไปครับครับสำหรับวันนี้ก็ ครับหวังว่าคงจะใช้แบบสอบถามนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ครับขอขอบคุณครับ